อีสปอร์ตวันนี้ช่อง5ออนไลน์จะพารู้จักกับแชมป์การแข่งขัน eFootball ที่สามารถคว้าตัวเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งระดับโลก คุณโยบดินทร์ รุ่งรัตน์กสิกุล หรือที่ในวงการรู้จักกันในนามว่าโยวิงแซบเป็นคนที่โลดแล่นในวงการเกมมาตั้งแต่ 8 ขวบ ล่าสุดเพิ่งคว้าแชมป์รายการ Thailand Esports Championship 2024 ในเกม eFootball พร้อมสิทธิ์เป็นตัวแทนทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกรายการ World Esports Championship 2024 ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย สำหรับเกม eFootball เป็นเกมฟุตบอลที่แข่งขันกันแบบเสมือนจริง เป็นเกมที่rebrand มาจากซีรีส์เกมชื่อดังของโคนามิที่มีชื่อว่า Pro Evolution Soccer และ Winning Eleven การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ ที่มาพร้อมกับ engine เกมฟุตบอลแบบใหม่ การพัฒนาในเรื่อง gameplay ระบบอื่นๆ จึงเป็นที่นิยมอย่างมากในตอนนี้ ปัจจุบันมีผู้เล่นเกม eFootball มากกว่า 1 ล้าน user และยังจัดเป็นกีฬาในรูปแบบ eSport ใครที่กำลังมองหาจุดเริ่มต้นของการเป็นนักกีฬา eSport เกม eFootball ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะคะ